ฮัลโหลทุกคนวันนี้วันที่3แล้วนะคะ ก็จะมีเรากินอันนี้ด้วยนะจริงๆแล้วอะกินทุกวันนั่นแหละ ตอนนี้เหลืออยู่3เม็ดแล้ว เป็นคอลลาเจน กินมาทุกเดือนแล้วอะน่าจะประมาณ4 หรือ 6 เดือนแล้วมั้งไม่รู้จำไม่ได้แต่หมดก็ซื้อหมดก็ซื้อเองทุกเดือนอันนี้มันเป็นคอลลาเจน 1,000 มิลลิกรัม แล้วก็มีไบโอตินผสมด้วย copper มั้งแล้วก็วิตามินซีช่วยในเรื่องของผิวนั่นแหละ ผิวผมสุขภาพร่างกายนี่นะคะ กินให้ดูก่อนเลย ปกติไม่ได้ถ่ายให้ดูนะถ่ายให้ดูแต่หน้า สิ่งสำคัญหลังกินยาคือต้องกินน้ำเยอะนะทุกคน ก็วันนี้จะมาทำโกซาเหมือนเดิมวันที่3หยุดห่างไปนานแล้ว ช่วงนี้ว่างๆก็เลยมาทำนะ เพราะเมื่อ3 วันที่แล้วที่มีสิวตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้ตอนนี้ยุบแล้วนะไม่มีแล้วเมื่อวานมีตรงนี้อักเสบ2 เม็ดวันนี้เบาแล้ว นะยุบแล้วนี่เป็นแค่รอยเหมือนจะขึ้นแต่ก็ไม่ได้ขึ้นแดงๆเฉยๆจุดอื่นก็ไม่มีอะไร ที่กล้าโชว์หน้าเพราะว่าเห็นคนที่เขาเป็น อะไรรีวิวแต่งหน้าอะไรเงี้ยคือผิวเขาก็ไม่ได้แบบว่าเรียบมีจุดสิวอะไรของเขาเยอะกว่าเราอีกอะเขายังกล้าโชว์หน้าเลยแล้วเราไม่ได้ เป็นขนาดนั้นนะก็เลยกล้าที่จะเปิดให้ดูจริงๆแล้วถ้าผิวแบบนี้นะแล้วแต่งหน้าแบบเขานะโหจะเป๊ะกว่าเขาอีกทีนี้เราไม่ได้แต่งหน้า นี่ครีมที่เราใช้นี่เป็นของ Lancôme นะไม่ได้แพงมาก1,000 กว่าบาทใช้ได้3 เดือน ก็บำรุงไป เพราะว่ามันทำให้สิวเราเบาอักเสบด้วยนะแล้วก็เวลาเราไปตากแดดมาเราแบบ ผิวมันไหม้มัน burn แล้วก็พอมาทาแล้วมันเหมือนมันฟื้นเร็วอะ ได้ยินเสียงเครื่องซักผ้าไหม <laughs> เพราะเสียเวลาทำโกซาวันละ10 นาทีไม่ได้นานมาก ทุกอย่างถ้าเราใส่ใจมันนะไม่ว่าจะเรื่องอะไรไม่ออกมาดีหมดอะ พอไหม ปกติไม่พูดนะเนี่ยคัดอย่างเดียว ไม่แสบนะ ทาปากได้ด้วยอ่ะ คือที่ไม่ทาคอไหมรู้ไหมเปลือก ทาแค่นี้พอแล้วก็มีตัวนี้ตัวหนึ่งเราจะใช้ ซ้อนกันสองตัวเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่เราจะรู้จักแตงโคมเราใช้ตัวนี้ก่อนเราอยู่ที่นี่มา2 ปีแล้วเราก็ใช้แต่ตัวเนี้ย ตัวนี้มันเหมือนแบบ ลดการระคายเคืองแล้วก็ทำให้ผิวที่หยาบกร้านอะนุ่มชุ่มชื่น เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้อะ แล้วก็สิวแบบบางคนถามเหมือนนีเวียเปล่ามันเนื้อครีมมันคล้ายนีเวียกลิ่นละไม้นิดนึงแต่ว่าคุณสมบัติแม่งคนละเรื่องเลยอะนีเวียเราใช้แล้วสิวเราขึ้นอะเหมือนมันอุดตันอะ แต่อันนี้มันแค่น้ำเปล่าก็ล้างออกแล้วแล้วเราไม่เคยใช้โฟมล้างหน้าหรืออะไรล้างเลยนะเวลาเราล้างหน้าเราก็ล้างด้วยน้ำเปล่าปกติอย่างเดียวอย่างมากก็สบู่ถูตัวแหละก็ถูหน้าถ้าเรารู้สึกว่าหน้าเปื้อนนะแต่ถ้า ปกติแล้วอะก็อาบน้ำล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวถ้าไม่ได้ออกไปข้างนอกนะ ถ้ารู้สึกว่ามีฝุ่นมีอะไรเยอะก็ถึงจะใช้สบู่ถูตัวเอามาถูหน้าแค่นั้นเอง เคยใช้น้ำยาล้างจานถูหน้าด้วยก็ปกติอะ ผิวมันแข็งแรงไง มันพอมันไม่แพ้ง่ายแล้วไม่ว่าจะใช้อะไรมันก็ไม่ขึ้นสิวเมื่อก่อนนี่สิวเยอะมากตอนอายุ15 16 17อะขึ้นเราไม่รู้ว่าจะรักษายังไงอะ ผลสุดท้ายคือผิวเป็นหลุมเลย จริงๆมันมีหน่อยนึงแต่มันก็ไม่เยอะ แล้วก็ชอบอาบน้ำร้อนมันก็โดนหน้าด้วยใช่ปะมันก็ทำให้รูขุมขนกว้าง พ่อแม่ก็รูขุมขนกว้างเป็นกรรมพันธุ์ มันก็แก้ได้อยู่แหละแต่ก็ขี้เกียจไง ถ้าโปะไว้อย่างนี้ทั้งคืนนะมันก็อยู่อย่างเงี้ยแต่ถ้าใช้โกซากดเข้าไปอะ8 นาทีมันก็ซึมขึ้นมา ใช้ย่นเวลาหน่อยแต่ครีมแม่งดีจริงๆนะตัวนี้นะ ทำไมถึงดีรู้ไหมคือเราทาหน้าเราอะ แล้วเราก็แกล้งแฟนไปสีหน้าแฟนใช่ไหม แฟนเขาจะไม่เป็นผู้ชายแล้วก็จะไม่ค่อยชอบทาครีมอะไรอยู่แล้วอะแล้วก็ชอบไปเล่นข้างนอกตากแดดผิวก็จะกร้านใช่ปะแล้วพอเราเอาแป้งไปถูอะ ครึ่งชั่วโมงไปอะผิวแบบกลับมาดีเฉยเลยอะเหมือนผิวเด็กอีกทีนึงอะ ยอดนะขนาดเป็นแค่เศษครีมที่จากหน้าเราไปแปะเขาไว้นะ บอกโอ๊ยไปหมดแล้วครีม นั่นหรอกส่วนหนึ่งมันก็ซึมไปแล้วถูกไหมซึมไปบ้างแล้วที่เหลือก็คือมันก็เกินออกมาเราก็เลยไปแปะแกล้งเขา ถ้าวันนี้พูดไม่รู้เรื่องฟังเราไม่รู้เรื่องนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ เพราะเป็นคลิปแรกที่เราพูดปกติเราไม่ค่อยพูดอะ ไม่เคยพูดเลยดีกว่าเวลาอัดคลิปอะ มันก็ถูๆวนๆไป เห็นมีดีออยตัวหนึ่งที่เอาไว้สำหรับทาใต้ตา ช่างแต่งหน้าก็ใช้เยอะนะตัวนี้4 7 3 12 32บวกไม่น่าดิแท็กอีกประมาณ4,000 กว่าบาทเนาะ ยังไม่ใช่ราคาไม่รู้ราคาที่ขายเท่าไหร่ แต่ก็ลองทาดูแล้วมันก็ ไม่มันนะ พูดถึงครีมใต้ตาของดิออ เดี๋ยววันไหนเราถ่ายให้ดู เผื่อใคร จะอยากฝากซื้อจากที่นี่เผื่อราคามันถูกกว่าหรืออะไรเงี้ย เราใช้อันนี้เพราะว่ามันทาได้หมดไง หน้าขอบตาก็ไม่แสบ ร่องแก้มคอ ไม่กินทาคอแล้วนะ ข้อศอกข้อเท้าเอ้ยส้นเท้าอย่างเงี้ย วันเดียวอะหายสากเลยอะที่เป็นแบบแตกอะ ราคาไม่ได้แพงด้วยนะ บางทีที่เราโพสต์ขายของ มันรวมค่าส่งไปด้วยนะมันก็เลยราคาดูแบบ สูงนิดนึงแต่จริงๆไม่ได้มันแพงค่าส่งอะไรไม่ได้ผลิตภัณฑ์ไม่ได้เท่าไหร่หรอกแต่ถ้ามันใช้ได้นานมันก็คุ้มแหละ ที่ขวดมันเริ่มละ500 ml เงี้ยอย่างอันเนี้ยใช้ได้3 ถึง 6 เดือนคิดดูมันแค่990 บาทคุ้มจะตาย แล้วก็เรื่องกันดีเมียนะจ๊ะ มันไปตากแดดมันทุกวันทุกวันเลย แฟนพาออกไปเดินเล่นไง เขาชอบแดดอะที่มันไม่ค่อยมีแดดใช่ป่ะพอมีแดดแล้วก็ดีใจออกไปได้เดินกลับมาไงเกรียมเลยอะ หน้าผากให้ไปก่อนเลยเห็นไหมว่าสีมันไม่เสมอกัน แต่แดดมันก็แปลกนะเราเจอมันเต็มๆอะแต่พอมันมาลงที่หน้าเรามันจะลงเป็นจุดๆเนาะไอ้จุดที่เกมมันก็จะเกมขึ้นไปอีก นวดอย่างนี้ก็ประมาณ 5-6 นาทีมันก็จะเริ่มหายแล้วที่ขาวๆอะ ถ้าไม่ทำอะไรก็นวดเถอะ ดีทั้งนั้น กลัวซาเราหักนะเนี่ยจริงๆมันจะใหญ่กว่านี้ ซื้อมา500 กว่าบาทได้มั้ง แต่ว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่เว้ยก็เลยไม่ได้ซื้อใหม่ งบไหม เริ่มจางแล้วตอนแรกเป็นขาวๆ ถ้าทาลังโคมมันจะไม่มีสีนะ มีกลิ่นน้ำหอมนิดหน่อยแต่ไม่มีสี ลังโคมอันนี้มันสำหรับคนผิวแพ้ง่ายอยู่แล้ว ช่วยให้ผิวแข็งแรงนุ่มชุ่มชื่น แต่เรารู้สึกว่าพอเราเป็นสิวแล้วเราทามันก็เบาลง เวลามันก็ผ่านไปเร็วเหมือนกันเนาะพอพูดไปด้วยทำไปด้วยนี่13 นาทีแล้วอะ ครีมไปหมดละ เมื่อก่อนเราเป็นคนที่ฉีดหน้าเยอะมากเพราะว่าเราทำเองได้ไง โบท็อกมั่ง ชอบโบท็อกที่หน้าผากใช่ไหมแล้วก็หางตานิดหน่อยแล้วก็ฉีดตาม2 ครั้ง 3 ครั้งมั่งแล้วแต่ ยาที่เราใช้มันอยู่ได้ถ้าตามนะอยู่ได้6 ถึง 8 เดือน9 เดือนนะฉีดที แล้วก็ชอบทำมาเด้ทำ PRP PRP เราก็มีเครื่องของตัวเอง เครื่องเราอยู่ที่ไทยเราซื้อมาจากอเมริกาตอนนั้น แล้วก็ไว้ไหมร่องแก้มตอนนั้นนี่มานี่เราไม่ได้เอาเครื่องมืออะไรเลย ก็เลยไม่ได้ฉีด ก็เลยซื้อกัวซามาลองทำดู ใช้กับครีมดีๆสักตัวสองตัวประคองมันไปก่อน แล้วกลับไปค่อยทำถ้ามันแย่นะก็ทำ ตอนนี้มันก็แค่หน้าบานเฉยๆไม่อะไร ใช่ไหม หมดแล้วเนี่ยซึมหมดละ เห็นไหม นี่เป็นรอยสิว ของคราวที่ปีที่แล้วนะ นานแล้วนะ ไปสะกิดโดนไงปกติถ้าเราเป็นสิวแล้วเราไม่แกะนะมันจะไม่เป็นแบบเป็น เสร็จแล้ว นี้ปล่อยมันเดี๋ยวมันก็ซึม ชอบเสียเวลาวันละ10 นาที15 นาทีแบบนี้แหละ เพื่อ รักษาคงความ อ่อนเยาว์เอาไว้ ทำไงได้เนาะอายุ37แล้วว่ะ แต่ตอนนี้ก็ดีเท่าไหร่แล้วยาก็ไม่ได้ฉีดกับเขา